โดยกล่าวว่า ตัวเรานี้ไม่ได้เรียนตามตำรา แต่เราได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่กล่าวไว้ว่า ถ้าผู้ใดมิฟังคำโบราณ ก็มีอันตรายต่างๆมาถึงผู้นั้น หาทันรู้ตัวไม่ ซึ่งภายหลังเหตุการณ์ต่างๆ ก็เป็นไปตามที่กวนหลอได้ทำนาย ซึ่งภายหลังเหตุการณ์ต่างๆ ก็เป็นไปตามที่กวนหลอได้ทำนายทายทักไว้ก่อนอย่างน่าอัศจรรย์ นอกจากนั้นยังมีการกล่าวถึงคำโบราณในครั้งที่เอี่ยวปิวกล่าวทัดทานไม่ให้ตั๋งโต๊ะย้ายเมืองหลวง เพราะผิดหลักการที่บรรพชนเคยทำมา โดยกล่าวว่า อันคำโบราณกล่าวไว้ว่า อุปมาดังเรือนถ้าจะรื้อนั้นคงง่าย แต่จะปลูกสร้างใหม่นั้นยากยิ่ง ซึ่งแม้จะทัดทานอย่างไร แต่ตั๋งโต๊ะก็ยังคงย้ายเมืองหลวงอยู่ดี